เฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้นอยู่ข้างล่างข้างล่าง
ก่อนเลย
เดี๋ยวกลับมา
จบกัน โอ้โห
โอ้โห ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เคลียร์หน่อยวะ
ยังไม่เห็นเลย
ไม่กูเจอมันด้วย
อะไร
ไม่กูเจอมาอีกแล้ว
ชนะแล้วเหรอ
เออทีเดียวเลยสุดยอด
เอาไงทีเดียวจบเหรอ
ไม่ไม่สองที่สามมันสุดยอดมากอะท่าเลยงงเลยท่าอะไรวะ
เฮ้ยคะแนนกินได้แล้ว
โอ้โห
โอ้โห ตายแล้วสองศูนย์จบเลย
กูอยากเจอมันอ่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสามทีอ่ะจบเลยก่อนแม่งกับก็
อะไรกูคู่มึงก่อนอยู่แล้ว
ก่อนทีลืมหมดแล้วเนี่ย
แหม มา
อ้าวตาใครต่อ
กูไว้แหละ
พี่กับผมเหรอ นี่ให้ช้อนได้ป่ะเนี่ย
ช้อนยังไงวะ
เดี๋ยวทำให้ดูมาเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถาม
ช้อน
เอา
มึงเหรอนะ
ให้ผมเขียนเลย
เฮ้ยหมออะไรวะ
นี่หามุมแล้วเนี่ย
ขยับหามุมเชี่ยทีเดียวได้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหมอวัดดวงเลยสะบัดทีเดียวเลย วัดดวงแม่งเลย
เฮ้ย
วางดิ
ลืมไงนึกว่าเล่นที่โรงเรียนหยิบมาแล้ว
อ้าว
ต้องตวัดกินใช่ไหมเออ
ช้อนไม่ช้อนไม่ได้ช้อนไม่ได้ถ้าช้อนจะโกง
ช้อนยังไงวะ
ถ้าเกิดช้อนเนี่ยช้อนเนี่ยช้อนแล้วค่อยๆมา
อ๋อไม่ได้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 
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยต่อไป
โดนแล้วโดนแล้ว
บ้านเองบ้านเอง
เฮ้ย
แรงแรงกว่าอีก
มันง่ายๆแล้วทำไมมันดูกดดันเลยวะ
ตอนเด็กๆไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ
มันต้อง
เอามุมนู้น
ต้องมุมท้ายเว้ย
มันต้องมุมเนี้ย
มันต้องมุมท้าย
ใช้พื้นที่เยอะเลย
ยาก
ทฤษฎีมันเยอะ
อะไร
ชนะแล้ว
เฮ้ยเขาไม่ได้ตวัดกินเหรออะไรวะ
เชี่ยชนะได้ไงวะ
เฮ้ยตวัดกินดิเอ้าเมื่อกี้ถามเลย
นี่กูชนะได้ไงวะ
ใครใครใคร
เน่นกับโก้
โอ้ยคุณแม่งมามา
เจ็ด
ใจอ่ะ
เฮ้ยนี่รางวัลคืออะไรวะ
ไม่มี
อ้าวเหี้ย
ไม่มีแล้วอ่ะ
เอา
กินไม่ได้
อืมเอาเอาเอา
กินแล้ว
โอ้ย
ไป
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ย
เนี่ยดูเหลี่ยมดูเหลี่ยม
เฮ้ย
อ้าว
ให้สู้เนี่ยให้สู้เนี่ย
กินแล้วน่ะ
โอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยลงเอง
ไม่ได้เนี่ย
โอ้โห
โอ้
ยโอ้โห
ย
ใส่กันทำไม สุดยอดเลย
จริงมันได้ตั้งแต่ตรงไอ้เหลืองเมื่อกี้แล้วแม่งคือแบบ
มันมันได้หลายมุมมันได้หลายมุม
จังหวะมันแบบเออคิดไม่ทันแบบมันมันไม่เหมือนเล่นเด็กๆเลยกดดันนะเนี่ย
อ่ะใคร
เอารอบชิงรอบชิง
มามากู เชื่อกูชิงได้ไงวะ
เอาผมว่า
เข้าชิงว่ะโอ้
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ตั้งแต่ผมมาสามปีเพิ่งเห็นปีแรกแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ไม่เสี่ยง ก็ไม่เสี่ยง
เอ้า
เอา
โอ้ยมาแล้วเอ้
เอ้ย
ย อ่ะ ก็ไม่เสี่ยง จะเล่นสนามตัว
เฮ้ย
อืม
โอ้
เอ้
เอ้
ย
ย
ยชนะได้ไงวะ
รู้แล้วหมอนี่เล่นเหมือนไอ้ฟอยเลย
พ่อกลับไปแล้วกลับไปบ้านก่อน
เย็บแล้ววิ่งหนีเย็บแล้ววิ่งหนี
ไม่สู้เลยเหรอ
โอ้
ประมาณไม่สู้อะไรเลยอ่ะ
ไม่ ไม่เสี่ยงเลย
สี่โมงประมาณสี่โมง
โอ้โห
อ้าวยี่ที่แม่